รอบนี้จะมีน้องฟิลิปโป้ น้อง Na-Nine น้องนิวตัน น้องชายวิน น้องพีนัทและน้องกีกี้ เข้าไปยืนหยัด 4 อันดับให้ได้นะ คุณพ่อคุณแม่พร้อม น้องๆพร้อม พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว Ready โชไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ กิกกี้ยกขานะเซฟแต่เดี๋ยวเราไปดูกันนะอาจจะไม่ข้าม gate นะครับ ไปเรื่อยๆก่อนครับ ในรอบที่4อันดับ ตอนนี้ดูแล้วนะครับเป็นฟิลิปโป้ครับ ตามมาด้วยน้อง Na-Nine ฮะ ตามมาต่อด้วยนะครับน้องไทวินครับ ขึ้นมาครับเป็นฟิลิปโป้1นะฮะน้อง Na-Nine 2ครับไทวิน3กิกกี้4เล็งไปเรื่อยๆครับน้องพีนัทนะฮะแล้วก็ตามมาต่อด้วยน้องนิวตัน อันดับที่1ครับฟิลิปโปอันดับที่2น้อง Na-Nine อันดับที่3น้องไทวินอันดับที่4ปิดท้ายเป็นน้องกีกี้นะจ๊ะอันดับที่5ไทย